แฟนทิ้งเพราะคุณดีเกินไป ใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ coach annie เชี่ยวชาญด้านความรักความสัมพันธ์มานานแล้วนะคะ แล้วก็เคยเป็นผู้หญิงที่เคยโดนทิ้ง โดนนอกใจมาก่อนค่ะ โค้ชจึงรู้เลยว่าความเจ็บมันเป็นยังไง และพลังแห่งการลุกขึ้นมาใหม่ต้องทำยังไง คุณดีเกินไปถูกหรือเปล่าเขาถึงทิ้ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ แต่มันเป็นเพราะคุณพลังอ่อนเกินไปค่ะ คนดีอย่างคุณ เวลาที่เราจิตตกเราอ่อนแอ มันทำให้เขามองข้ามคุณได้ คนดีที่ไม่มีพลัง จะถูกเขามองข้ามได้ค่ะ ดึงพลังตัวเองออกมา ด้วยการรู้คุณค่าตัวเองค่ะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเสมอ แค่เพียงแต่ว่าเราลืมไป เมื่อไหร่ที่คุณลืมคุณค่าของตัวเอง เท่ากับคุณอ่อนแอ เพราะคุณจะยอมเขาทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเป็นการแสดงความมีคุณค่าของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอย่ามองข้ามพลังความรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง เพื่อเป็นการพลังนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกแข็งแรงมั่นคงในใจมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่เป็นขั้นพื้นฐานที่มนุษย์เราต้องการก็คือความมั่นคง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลืมตัวเอง ลืมคุณค่าในตัวเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีความมั่นคงในชีวิต ไม่มีความมั่นคงต่อคู่ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกแบบนี้แสดงว่าเรากำลังจิตตก เรากำลังลดพลังงานของตัวเองนะคะ จงรู้คุณค่าของตัวเอง ขอบคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวเองมีและทำ และอีบุ๊กของโค้ชจะช่วยคุณให้คุณดึงพลังตัวเองออกมาได้อย่างง่ายดาย อีบุ๊กเล่มนี้ชื่อมนรักเสน่ห์นางพญาเสือขาว มันจะดึงความสง่างามของคุณออกมา มันจะดึงพลังในตัวของคุณออกมา ให้คุณไม่ต้องไปยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เขายอมรับคุณ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาเพราะรู้คุณค่าในตัวเอง เท่านั้นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองอย่างมากมาย เมื่อไหร่ก็ตาม คุณมีคุณค่าในสายตาตัวเอง คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คนอื่นมีความสุข แบบไม่ต้องลดคุณค่าตัวเองค่ะ มันจะทำให้คุณดึงดูดรักที่แท้จริง หรือสามีหรือภรรยาที่น่ารักต่อคุณ เพราะรักที่แท้จริงเป็นการดึงดูดเข้ามาหาตัว ไม่ใช่ยอมให้เขาเห็นค่า ไม่ใช่ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ใครมารักค่ะ อีบุ๊กเล่มนี้ยังราคาพิเศษอยู่นะคะ ราคา Early Bird อยู่ที่ 690 บาท จากราคาเต็ม 3,900 บาท ถ้าคุณสนใจทักแชทไปที่ Line @coachannie นะคะ coach แล้วก็มีจุด annie ค่ะ หรือทักแชทไปที่ coach Annie ได้เลยค่ะสำหรับ 5 คนแรกเท่านั้นค่ะ สนใจทักแชทไปด่วนๆนะคะ โค้ชแอนนี่แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย